สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาต่อยดอกสัง
มื้อนี้ออกมาเลาะท่งไฮ่ท่งนาจ้า พามาเก็บดอกสังเด้อจ้า มื้อนี้เด้อ
หมกหน่อไม้นำจ้า
ผู้ลางคนก็จะบ่เคยกินเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จะว่าขม ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็จะขม ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็จะแซ่บจ้ะ นี่ ดอก ช่วงนี้ดอกสังออกดอกจ้า ออกดอก คำว่าต้นสังนี่
ต้มปลาจ้ะ
เป็นสมุนไพรเด้อจ้า
หอม
มีประโยชน์หลายอย่าง คือดอกนี่ เพิ่นออกดอกมานี่ก็เอาดอกเพิ่นไปซุปกินนี่ก็แซ่บจ้า เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเอาต่อยเอาได้นี่ ก็จะเป็นรายได้ เพราะว่าขายได้ดีจ้า ดอก ใบก็เอาไปใส่ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็แซ่บจ้า หน่วยเพิ่น หมากเพิ่นก็เอาไปใส่ต้มปลา ต้มไก่ ต้มยำ ใส่ตำบักหุ่งได้เบิดจ้า จ้า จะเป็นสมุนไพรพร้อมจ้า นี่ล่ะ อีสานบ้านเฮาเนาะจ้า นี่ก็คืออำเภอนาตาล จังหวัดอุบลจ้า คนอุบลเด้อจ้าเด้อ นี่เด้อ นี่คือคนอุบลจ้า
โอ้ย
อยู่ตามท่งไฮ่ท่งนาจ้า
หัวใหญ่เด้
หาปูหาปลาได้ก็มาหาดอกสัง
โอ้ย
ไปซุปจ้า แลง
ขาวอยู่
ต้มปลาป่น ต้มปลาป่นแล้ว
อยู่สูงเนาะ
เอางาเด้อจ้า เอางามาคั่วหอมๆ แล้วก็ตำใส่กันจ้า
เพื่อจะได้
แซ่บ
สัง
อย่าดอกเพิ่นหลายหลาย
ดอกสัง ไปซุปเมื่อยแล้วว่าซั่น เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
นี่จ้ะเด้อ
เก็บบาดนี้
เดี๋ยวมื้อแลงมากินซุปดอกสังนำกันนี่ล่ะ บ้านเฮา เพื่อจะได้ก็บ่ธรรมดาเด้อจ้ะเด้อ เพื่อจะได้
ไม่ธรรมดา
บ่ง่ายเด้ เพิ่นอยู่สูง
บ่ ดงหา
ดอกกำลัง ดอกงาม
ได้เหี่ยวไว
แล้วคนอีสานเฮาก็หากินหาอยาก
อยู่สูงเนาะ
หากินหาอยาก
ซุปใส่งา
เต็ม ใส่ป่น ได้เต็มถุงจ้ะ ได้เต็มถุง
ใส่ป่นใส่งา โอ้ย แซ่บ แซ่บคัก
มันอยู่สูง มันเอาบ่ได้
ของกินหาตามธรรมชาติ
คันผู้ชายเพิ่น เพิ่นก็ขึ้นเทิงต้นโลด
โอ้ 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 ก็บ่ง่าย
ว่าเฮาผู้หญิงก็ต่อยเอาเนาะจ้ะ นี่ค่อยต่อยค่อยเก็บเอาจ้ะ โอ้ ก็ได้
ต่อยดอกสัง
ได้หลายเติบเด้อจ้ะ
โอ้ ได้หลายเติบตัวนี้
หลายเติบจ้ะ ซ้ำนี่เพิ่นก็ขาย 30-40 พุ้นได๋
บ่หลายดอก 30 เท่านั้นล่ะ
เอามาเลาะท่งไฮ่ท่งนา เฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นนี่ ว่าจะเอาไปขายนำจ้ะ นี่จะต่อยไปขายนำเป็นรายได้